จำเรียงทองสุขชาวจังหวัดฉะเชิงเทราในอดีตเป็นนักดื่มเหล้าขาวตัวยงค่ะ ตั้งแต่อายุ 18 ปี ดื่มตามเพื่อน ดื่มแล้วสนุกสนาน ดื่มต่อเนื่องมานานถึง 30 ปี จนเริ่มมีโรคประจำตัว หยุดกินไม่ได้ กินแล้วมีแรงทำงาน จากนั้นชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ เมื่อเพื่อนชวนงดเหล้าเข้าพรรษา จำเรียงก็ตามเพื่อนด้วย สุดท้ายเลิกเหล้าได้ถาวร
ที่ดื่มก็เพราะ ดื่มตามหมู่เพื่อนหมู่พวกครับ ก็มีเหล้าขาว แล้วก็เบียร์ส่วนมากส่วนใหญ่จะเป็นเหล้าขาวครับ เข้ากลุ่มแก๊งเหล้าขาวครับ ส่วนมากตอนเริ่มกินเนี่ยกินกับพวกคนแก่ๆตอนทำนาครับทำนาแล้วเขาชวนกินก็เลยกิน แล้วก็ พอเป็นวัยรุ่นขึ้นมาก็เข้ากลุ่มใหญ่ ก็ตอนกินมันก็สนุกสนาน แต่พอหยุดไม่ได้กินแล้วมันก็ทำงานก็เหนื่อยง่าย เริ่มมีโรคประจำตัวตามมาครับ
อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้จำเรียงสามารถเลิกเหล้าได้ก็คือการเข้าไปทำงานเพื่อสังคม เป็นกรรมการหมู่บ้านที่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชาวบ้าน จึงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเลิกเหล้าถาวร แม้ว่าช่วงแรกๆจะมีอาการหงุดหงิด อาการอยากเหล้า แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้
ช่วงเข้าพรรษาก็เขาเข้าก็เลยเข้าตามเขามาเรื่อยๆ แต่มาเลิกช่วงประมาณปีนี้เริ่มไม่กิน แต่ช่วงนั้นเข้าแล้วก็ยังกินอยู่ แต่มาจริงจังช่วงปี 58 มาเนี่ยครับ ช่วงแรกๆก็ยังหันมาอยู่ แต่มาจริงจังช่วงที่เข้ามาเป็นกรรมการกลุ่มหมู่บ้านเพราะมันต้องทำงานจริงจังครับ เพราะว่าเวลามาทำนั้นไม่ค่อยจะรู้เรื่อง เวลาเขาสั่งงานสั่งอะไรให้ทำ มันจำไม่ค่อยได้ครับ มันก็ดีขึ้นครับทำงานก็ไม่ค่อยเหนื่อย แล้วเวลาไปรับจ้างก็ถ้าคือมันจำได้ง่าย เวลาเจ้าของบ้านสั่งงานสั่งอะไรเงี้ยเรา จำได้ ถ้าเรากินเหมือนแต่ก่อนมันก็ ทำงานผิดๆถูกๆ
จำเรียงใช้เทคนิคง่ายๆ ถือโอกาสในช่วงเทศกาลวันสำคัญของทางศาสนา คือวันเข้าพรรษาที่สสส.จัดแคมเปญงดเหล้าเข้าพรรษา ซึ่งมีระยะเวลางดเหล้า 3 เดือน เพื่องดเหล้าในทุกๆปี ทำให้จำเรียงประสบความสำเร็จเลิกเหล้าได้อย่างถาวร
ก็บางทีก็นึกหงุดหงิดเหมือนกันครับ แต่พออยู่ๆมามันก็เคยชินก็เลยไม่ได้ดื่มครับ
ปัจจุบันจำเรียงทองสุขได้รับการเชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบ เลิกเหล้าตลอดชีวิต คนหัวใจเพชรประจำปี 2567 ที่เลิกเหล้ามาแล้วกว่า 3 ปี
ถ้าเกิดเราเลิกได้สังคมก็ยอมรับเราครอบครัวก็ยอมรับเรามากขึ้นครับ ก็อยากแนะนำว่าช่วงเข้าพรรษาถ้าเลิกได้มันก็ดีต่อสุขภาพของเรา และก็ดีต่อครอบครัวที่เราอยู่ร่วมกัน ปัญหามันก็จะน้อยลงครับ